สวัสดีฉันชื่อฟอเรนซี่ขยี้ตูด ฉันมาพร้อมกับดาบที่ขยี้ดาบของศัตรู แล้ววันนี้ฉันจะมาตามหาสายป่านที่หายเข้าไปในป่าไหนเราเรียกสายป่านดิ
สายป่าน อยู่ไหน
จังหวะนี้พ่อหนุ่มเอนโซตะบันหน้าดูดกัญชาอยู่ในป่าแอฟริกา วิ่งมาด้วยความเมาหีฟอเรนติโนไม่รอช้าเปิดก่อนได้เปรียบเสียบรูตูดเอ็มไบลี่บอกมาให้เสียบเสื้อซีดี ไม่งั้นจะขี้ไม่สบาย เพื่อนสาวคิกซี่เดินปวดเอออีคืออีไตบอกมันอยู่ไหนไหปาราธาจะอยู่ในป่าหาเหตุช่วยสำเร็จความไข้ถึงไส้ถึงพุง เฮ้ยจังหวะนี้เห็นพี่ช้างเลือดใกล้หมดตัวกลัวพี่แกตายต้องย้ายสะโพกกดกดไปหนึ่งที ไอ้รีแลกถึงกับงงนั่นคนหรือกระสือ หาตัวแทบไม่เจอ ต่อด้วยพี่ดอขาดนั่งบนดากมาเฮียเฮียฟอเรนบอกดอขาดแล้วอย่าสะเออเฮ้อจริงของมึงฟอเรนซี่ขยี้ตูดจะหนึ่งหนึ่งเสียบตูดโชว์โอ้โหโชว์ skill ผิดชิบหายสิครับ รับกูด้วยเพื่อนก่อนใช้ skill งัดตูดส่งเอ็มไบรีวูบไปเฝ้าพระอินทร์ จังหวะนี้เห็นทีเธอจะโกรธหนักชัก ulti ผมทองอยากรองกับมึงสักตั้งหันซ้ายเจอเอนโซดักอยากจะปิดคิวแต่มันหิ้วเพื่อนมาเยอะกูไม่น่าสะเออกับมึงเลยว่า เดี๋ยวกูฝากไว้ก่อน กูขอเอาคืนหน่อยเหอะมึงสะเอะรุมกูแล้วมึงจะรู้สึกสะบักสะบอมงอมส้นตีนตุนยาจีนเปลี่ยนซีนกด flicker ทะเลอทะล่าปาดอกไม้จันทร์พลันแทงตูดลูดไปตีคีบรีบไปยืนซุ่มดุมเจอลำแสงเบชิต้าฮายาท่าจะตายย้ายลำแข้งแทงดับนับสิบแผลแม่กูโดนอมไม่คุ้มเลย ยืนนิ่งๆสิงป่าพงคงจะมีใครเดินผ่านแวะถามทางไปดาวเสาเงาชิบหายไม่ไหวเจอคนหลงคงต้องทักทายขยายรูตูดส่งจูบกดหายตัวมั่วไปหมดงดคนหามถามคนหนีมีแยกทางต่างกระเจิงเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวเดี๋ยวไอ้โจ๊กเกอร์มึงมาจากไหน พอโจ๊กเกอร์ไม่รอช้าวิ่งนำหน้าปาตดให้ดมชมว่าหอมเหมือนดอกรันทมระบมไปทั้งร่างว่างๆพากูไปนวดทีก่อนขี่ม้ากุบกับกุบกับสลับแกว่งดากพาลำบากลงกลางดงคงต้องตายเทปหายดงซ่อนตีน ตีนใหญ่ไม่กลัวกลัวตีนเยอะว่ะ จังหวะนี้เพื่อนตายหมดอยากจะสดกับมังกือเออหือกูโดนดักทักไม่ดีจะหนีก็ไม่ทันพันโดนเปิดส่งอินเสิร์ตขึ้นสวรรค์แถมป้อมแตกแดก เอ็ม วี พี เอาละครับถ้าใครดูแล้วชอบใจชอบใจกดใส่คอแฟนไปหนึ่งทีแล้วบอกอีนี่คอมเมนต์เห็นขี้ใคร ยู